สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SMP GaoHunter วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับของในไลน์ SMP นะฮะ ซึ่งจะเป็นหุ่นตัวที่ สาม ในซีรีส์ Gaoranger ที่ออกมาในไลน์นี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือ ชักจูกัตไท Gao Hunter หรือว่า Gao Hunter นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องรวมนะครับ ตามสไตล์ของ SMP นะฮะ แต่ทั้งหมดข้างในก็จะแบ่งเป็น สาม กล่องนะฮะ ก็จะมี Gao Wolf Gao Hammerhead แล้วก็ Gao Alligator นะฮะ ตรงนี้เขาก็เขียนไว้นะครับว่าซังบิคิโนพาวะอนิมอลกะคันเซนกัตไทด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกาวซิลเวอร์นะครับ แล้วก็มีโลโก้เรื่อง ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขามีเขียนไว้นะครับว่ามาจูกัตไทก็คือในเรื่องในตัว GaoHunter มี สองเวอร์ชันนะฮะ ก็คือจะเป็นเวอร์ชันตอนที่เขาเป็นตัวร้ายกับตอนที่เขาเป็นคนดีแล้วนะฮะ ตอนที่เขาเป็นตัวร้ายเนี่ยโค้ดการรวมร่างเนี่ยมันจะเป็นมาจูกัตไทหรือว่ารวมร่างสัตว์อสูรนะครับ แล้วพอเป็นคนดีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชักจูกัตไทก็คือรวมร่างสรรพสัตว์นะครับ แล้วฝากล่องด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับกล่องข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกล่องข้างในกันนะฮะกล่องด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยทั้งหมดก็จะมี สาม กล่อง ซึ่งทั้งสามกล่องก็จะดีไซน์เหมือนกันหมดนะครับ จะมีต่างกันแค่ตรงนี้นะฮะที่บอกว่าอะไรอยู่ข้างในนะครับสำหรับดีไซน์หน้ากล่องนะครับ ก็ทำให้ใกล้เคียงกับ ดี เอ็กซ์ เหมือนกับตัวอื่นๆในซีรีส์นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวของ GaoHunter ให้ดูนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหน แล้วก็มี line up นะครับว่ามี Gao Wolf Gao Hammerhead แล้วก็ Gao Alligator นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีกิมมิคให้ดูว่าสามารถทำอะไรได้ประมาณไหนบ้างนะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งนี้ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาทำมาเป็นเวอร์ชันมาจูกัตไทนะครับ หรือก็คือตอนที่เขายังเป็นตัวร้ายอยู่นั่นเองนะฮะ เทียบกับด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับชักจูกัตไท ด้านนี้ก็เป็นมาจูกัตไทสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูแผงข้างในคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วแผงด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ โดยทั้งหมดก็จะแบ่งออกเป็น สาม กล่องนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นกาโอวูฟกับกาโอแฮมเมอร์เฮดนะครับ แล้วก็กล่องที่ สอง กับกล่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นกาโอ Alligator เซต A กับกาโอ Alligator เซต B นะครับ เดี๋ยวลองมาดูแผงกันคร่าวๆนะครับ เริ่มกันที่กาโอวูฟนะฮะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น part ส่วนหัวของกาโอวูฟนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงดวงตาเนี่ยเขาลงสีมาให้แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นส่วนของต้นขานะครับที่เขาก็ลงสีมาให้แล้วเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ mark ตรงหัวไหล่นะฮะเขาลงสีเงินมาให้แล้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหางแล้วก็ส่วนหน้าอกของกาโอฮันเตอร์นะครับ ก็ลงสีทองมาให้แล้วแบบนี้นะฮะ ส่วนสติกเกอร์ของกาโอวูฟก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มีนิดเดียวเองนะครับ แปลว่าต่อเสร็จก็น่าจะโอเคเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาโอแฮมเมอร์เฮดนะครับ ตรงนี้จะเป็น part ตรงหัวค้อนด้านหน้านะฮะเขาก็มีการเดินลายสีทองมาให้แล้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของครีบหลังนะฮะ ก็ลงสีเงินมาให้แล้วแบบนี้ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ส่วนสติกเกอร์ของกาโอแฮมเมอร์เฮดก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ น้อยมากต่อไปในส่วนของกาโอ Alligator นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหางนะฮะ ที่เขาลงสีครีบด้านหลังเป็นสีทองแบบนี้มาให้แล้วนะครับ สวยเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วน part สีดำของขาหลังนะฮะเขาก็มีลงสีเงินตรงนี้มาให้แล้วแบบนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น part ตรงด้านหลังจระเข้นะครับเขาก็มีการลงทั้งสีเงินแล้วก็สีทองมาให้แบบนี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ part หัวจระเข้นะครับ ก็ลงสีเงินมาให้แล้วแบบนี้นะฮะ แถมตรง mark เล็กๆนี้ก็ยังลงสีดำมาให้แล้วด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวของกาโอฮันเตอร์นะฮะ ลงสีมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับ สวยมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนใบหน้า ของเกาฮันเตอร์นะครับ ลงสีมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนสติกเกอร์ของเกาเอลิเกเตอร์ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยน้อยมากแปลว่าต่อดิบเสร็จออกมาแล้วก็น่าจะสวยพอสมควรเลยนะฮะเขาทำสีมาให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของ Power Animal อยู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเกา Wolf เกา Alligator แล้วก็เกา Hammerhead นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันทีละตัวนะฮะ เริ่มกันที่เกา Wolf นะครับ เกา Wolf นี่ก็จะเป็นตรงส่วนแขนซ้ายนะครับของเกาฮันเตอร์ ซึ่งทรงทุกอย่างเนี่ยทำมาเหมือนกับเกาไทเกอร์หมดเลยนะครับ เปลี่ยนแค่หัวแล้วก็ตรงหาง ตรงส่วนดวงตานี่เขาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตรงส่วนสีดำตรงหูนี่แล้วก็เส้นตรงกลางหัวนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นสติกเกอร์ นี่ก็สติกเกอร์ ส่วนตรงหางนี่เขาก็ลงสีทองมาให้แล้วแบบนี้นะฮะ เทียบระหว่างเกาวูฟกับเกาไทเกอร์ก็จะเห็นนะว่าเหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่หัวกับหางนะ ซึ่งกิมมิคของเกาวูฟนะครับก็จะเหมือนกับเกาไทเกอร์ด้วยนะฮะ นั่นก็คือสามารถขยับขาได้แบบนี้นะฮะ ทั้งสี่ข้างแบบนี้เลย แล้วก็ช่วงลำตัวก็สามารถขยับได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงปากก็สามารถอ้าได้แบบนี้นะฮะ ต่อไปก็มาที่เกาแฮมเมอร์เฮดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแขนขวาของเกาฮันเตอร์นะฮะ ก็จะเป็นฉลามหัวค้อนนะครับ ตรงเส้นสีทองตรงหัวค้อนนี่เขาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงสีเงินข้างหน้านี่เขาก็ลงสีมาให้นะครับ จุดที่เป็นสติกเกอร์ก็จะมีแค่หูฉลามกับตรงครีบด้านข้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงหางนี่ก็ลงสีเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทียบระหว่างเกาแฮมเมอร์เฮดกับเกาชาร์กนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะฮะ ต่างแค่ตรงหัวนะครับ เกาแฮมเมอร์เฮดก็จะเป็นหัวค้อนแบบนี้สำหรับจุดขยับก็สามารถพับครีบขึ้นลงได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงปากสามารถอ้าได้แบบนี้นะครับ ส่วนช่วงกลางลำตัวก็สามารถขยับไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้นะฮะ สามารถทำเป็นเหมือนกับตอนกำลังว่ายน้ำอยู่ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกาเอลิเกเตอร์นะที่จะเป็นในส่วนของตั้งแต่หัวลงไปถึงขาของเกาฮันเตอร์นะฮะ ก็มาในทรงจระเข้แบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ทั้งหมดนี่มีสติกเกอร์แค่นิดเดียวเองนะฮะ นั่นก็คือตรงเส้นสีทองตรงดวงตานี่นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยลงสีมาให้แล้วหมดเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะฮะ ผมชอบมากๆเลยก็คือข้างหลังเนี่ยตรงจุดสีเงินที่เขาลงสีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงปลายหางเนี่ยก็จะเป็นสีทองที่เขาลงมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ มองจากข้างใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กิมมิคของเกาอลิเกเตอร์ก็คือสามารถอ้าปากได้นะครับแบบนี้นะฮะ ช่วงขานี้ก็จะ fix มาเลยนะ ไม่สามารถขยับได้ แล้วก็ตรงจุดที่เด็ดมากเลยนะครับ ก็คือสามารถขยับหางได้นั่นเองนะฮะ ก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถขยับได้ไปซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ เหมือนกับหางจระเข้จริงๆเลยนะฮะ ลองเอา Power Animal ทั้งหมดที่ออกมาตอนนี้มาเรียงกันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ชักจะเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าทำไดโอรามาเกาะสวรรค์เหมือนในหนังได้นี่จะดีมากเลยนะฮะ น่าจะสวยมากเลยนะครับแล้วก็มาถึงกิมมิคหลักของเซตนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือการรวมร่างเป็นเกาฮันเตอร์นั่นเองนะฮะ มาจูกัตไท เริ่มกันที่เกาวูฟนะฮะ ก็จะเป็นส่วนแขนซ้ายนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้ถอดตรงหางออกมาก่อนนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็พับขาข้างหลังเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตรงส่วน mark นี่ให้มาที่ด้านนี้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ถอดตรงส่วนขาหน้าออกมานะครับ แบบนี้แล้วก็เก็บขาหน้านี่เข้าไปข้างใน แบบนี้นะครับแล้วก็ไปติดไว้ที่เดิม อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะถอดออกมาแล้วก็เก็บขา แล้วก็ติดเหมือนเดิมจากนั้นก็หมุนตรงส่วนหัวนะครับให้ไปด้านนี้แบบนี้นะฮะเท่านี้ก็เตรียมการรวมร่างเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็มาที่เกาแฮมเมอร์เฮดนะฮะก็จะเป็นในส่วนของแขนขวาขั้นแรกนะครับให้พับตรงครีบสองข้างเข้ามาแบบนี้นะครับจากนั้นให้ดึงตรงช่วงกลางลำตัวออกนะครับแบบนี้แล้วก็หมุนให้ mark ตรงนี้มันมาด้านนี้แล้วก็ถอดตรงหางออกนะครับ แบบนี้นะฮะเท่านี้ก็เตรียมการรวมร่างเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็มาในส่วนของเกาเอลิเกเตอร์นะครับขั้นแรกนะครับให้ถอดตรงส่วนหางออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะส่วนหางของเกาเอลิเกเตอร์กับหางของเกาแฮมเมอร์เฮดก็จะกลายเป็นอาวุธนะฮะขั้นแรกก็ให้ถอดตรงด้ามจับนี่ออกมานะครับแล้วก็พลิกด้านเอาด้านนี้เสียบเข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะฮะแล้วก็หมุนหางตรงส่วนช่วงนี้นะครับให้ไปในทิศนี้นะฮะ ให้สีทองอยู่ข้างๆแบบนี้จากนั้นก็เอาหางของเกาแฮมเมอร์เฮดมาติดเข้าไปนะครับ แล้วก็พับหางลงแบบนี้ก็จะได้เป็นอาวุธประจำตัวของเกาฮันเตอร์นะฮะจากนั้นก็พลิกไปข้างใต้นะครับแล้วก็กางตรงขาออกมา แบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลยแล้วก็กางเท้าลงมานะครับแบบนี้จากนั้นนะครับให้ดึงตรงส่วนนี้ออกมานะฮะ แบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระโปรงหลังนะฮะจากนั้นก็ให้พับขาหน้าไปไว้ด้านหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็พับหัวลงมา แบบนี้ก็จะเจอกับหัวของกาโอฮันเตอร์อยู่ข้างในแบบนี้นะฮะจากนั้นก็นำหางของกาโอวูฟที่ถอดออกมานะครับมาติดไว้ตรงหน้าอกแบบนี้แล้วก็นำกาโอวูฟมาติดไว้เป็นแขนซ้ายส่วนกาโอแฮมเมอร์เฮดก็มาติดเป็นแขนขวา สุดท้ายก็กางเขาที่หัวออกมานะครับ แบบนี้กาโอฮันเตอร์รวมร่างเสร็จสมบูรณ์พอรวมร่างเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเท่มากๆเลยนะครับกาโอฮันเตอร์นี่ก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับในซีรีส์กาเรนเจอร์ที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะโผล่มาทีนี่กรี๊ดตลอดเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะฮะมาเริ่มมาที่ส่วนหัวนะครับส่วนหัวนี่เขาก็ลงสีมาให้แล้วหมดเลยนะฮะไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับดีมากๆเลยซึ่งจุดขยับตรงส่วนหัวนี่ก็สามารถยกขึ้นได้ ถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ลงได้ขนาดนี้แล้วก็ช่วงต้นคอก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แล้วก็แน่นอนนะครับว่าสามารถเปลี่ยนเป็นกาฮันเตอร์ Justice ได้นะครับหรือก็คือเป็นโหมดตอนเป็นคนดีแล้วนั่นเองนะฮะก็ให้พับเขาลงไปนะแบบนี้แล้วก็เปิดใบหน้าที่อยู่ในปากออกแบบนี้นะฮะก็จะเจอกับใบหน้าของกาฮันเตอร์ Justice ข้างในนะครับใบหน้านี่เขาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าหัวแบบตอนที่เป็นหัวหมาป่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นคนดีนี่มันดูเท่กว่านะครับช่วงหน้าอกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ detail นี่ถือว่าทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะจุดที่เป็นสติกเกอร์ก็จะมีแค่ตรงเส้นสีทองตรงนี้นะฮะตรงช่วงต้นขานี่เขาก็เดินลายทองมาให้แล้วแบบนี้ด้วยนะฮะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับส่วนจุดขยับนะครับจริงๆแล้วช่วงเอวนี่สามารถหมุนได้นะครับแต่ว่ามันก็จะติดตรงส่วนหัวจระเข้นี่นะครับแล้วก็ตรงหัวจระเข้เนี่ยนะครับเป็นกิมมิคที่แม้แต่ ดี เอ็กซ์ ก็ทำไม่ได้นะฮะนั่นก็คือการยกหัวจระเข้ขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็อ้าปากจระเข้แบบนี้นะครับไว้ใช้ตอนทำท่าไม้ตายนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยตัว ดี เอ็กซ์ ก็ทำไม่ได้นะครับมินิพานี่แก้ bug ตรงนี้มาให้นะครับสามารถทำได้เหมือนในหนังเลยนะครับพอยกหัวจระเข้ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะสามารถหมุนเอวได้สามร้อยหกสิบแบบนี้นะฮะส่วนแขนขวานะครับก็จะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ตรงหัวไหล่นี่เป็น butterfly แบบนี้ด้วยนะฮะ สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็ทำให้ยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะฮะ ช่วงต้นแขนก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงข้อศอกก็เป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าก็สามารถดึงออกมานะครับ แล้วก็ทำให้งอได้ถึงขนาดนี้นะฮะ กลายเป็น double joint เหมือนกับกาโอไทเกอร์นะครับ ส่วนแขนขวานะครับ ก็สามารถงอได้ ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ถัดมาก็มาดูที่ช่วงขานะฮะ ตรง part ตรงส่วนนี้เขาก็ทำมาเป็นเหมือนกระโปรงหน้านะครับ สามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะฮะ ข้างหลังก็เป็นกระโปรงหลังแบบนี้นะครับ ยกขึ้นได้แบบนี้ ก็เลยทำให้มันไม่ไปขวางตรงส่วนจุดขยับช่วงต้นขานะครับ ทำให้สามารถยกขาได้ขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ แล้วก็ไปข้างๆได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ต้นขาก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะครับ ช่วงหัวเข่านะครับ ผมชอบมากๆเลยนะฮะ ตามปกติแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถงอได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าพอพลิกมาด้านหลังเนี่ย ตรงนี้เขาทำมาเป็นฝานะครับ ให้เราสามารถกดลงไปพับลงไปแบบนี้ ทีนี้เราก็จะสามารถงอขาได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ สุดยอดมากๆ ส่วนช่วงเท้านะครับ ข้อเท้าก็จะสามารถยกขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถพับไปด้านข้างแบบนี้ได้นะครับ เพื่อจัด balance ส่วนใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ ส่วนเท้าจระเข้ด้านหลังนี่เขาก็ได้ให้ part นี้มานะฮะ จะเป็น part สำหรับเอาไว้ติดอาวุธไว้ด้านหลังนะฮะ ก็ให้เอา part นี้นะครับ ติดเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นำอาวุธมาติดเข้าไป ตรงนี้ได้นะครับ ท่านี้ก็จะสามารถเอาอาวุธของ Gao Hunter มาติดไว้ด้านหลังแบบนี้ได้แล้วนะฮะ เหมือนกันในหนังเลยนะครับ เทียบขนาดกับ robot ทำชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ กันดั้มนี่ก็จะตัวสูงอยู่ประมาณเกือบๆถึงหัวไหล่ของ Gao Hunter นะฮะ เทียบขนาดกับกาโอคิงแล้วก็กาโอมัสเซิลที่อยู่ในไลน์ เอส เอ็ม พี เหมือนกันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ไซส์นี่สูงค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็จะสูงพอๆกับตัวกาโอมัสเซิลนะครับ แต่ว่าในส่วนของกาโอคิงนี่ก็ด้วยความที่หมวกเกราะเขาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยทำให้ดูเหมือนสูงกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบจากไหล่แล้วเนี่ยก็ตัวพอๆกันนะฮะลองมา pose ท่าประจำตอนที่เพิ่งรวมร่างเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ ออกมาเท่มากๆเลยนะครับ เหมือนกับในหนังเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัว ดี เอ็กซ์ ไม่สามารถยกหัวจระเข้ขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ดี เอ็กซ์ จะไม่สามารถทำท่านี้ได้แน่นอนนะฮะ ลองให้ถืออาวุธดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ออกมาเท่มากๆเลยนะครับ ยิ่งพอ pose เอามาพาดไหล่แบบนี้แล้วเนี่ย ให้อารมณ์แบบดูเป็น anti-hero มากเลยนะฮะ ก็เหมือนกับช่วงแรกนะครับ ที่เขายังไม่ได้กลายเป็นกาโอซิเวอร์นะครับ ลองเอามาจัดท่า pose สู้กับกาโอคิงดูก็จะได้แบบนี้นะฮะสำหรับใครที่มีกาโอคิงอยู่แล้วนะครับ ผมว่าก็ต้องมีกาโอฮันเตอร์นะฮะ จะได้เอามาสู้กันเหมือนกับในเรื่องแบบนี้นะฮะเทนจิชิงคังบีสโตฮาริเคนอันนี้ก็ pose เอาไว้เป็นท่าไม้ตาย Beast Hurricane นะฮะ ก็จะเป็นการปล่อยลำแสงออกไปจากปากของ Power Animal ทั้ง สาม นะครับ ก็คล้ายๆกับ Animal Heart ของกาโอคิงนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องขอชม เอส เอ็ม พี ตัวนี้จริงๆเลยนะครับ ที่สามารถทำให้กางหัวจระเข้ออกมาได้แบบนี้นะฮะ รู้สึกว่าผมจะพูดเรื่องนี้หลายรอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของกาโอฮันเตอร์นะฮะที่ตัว เอส เอ็ม พี นี้สามารถทำออกมาได้นะครับลองให้ถือหางของกาโอวูฟที่ปกติจะติดอยู่ที่หน้าอกก็จะได้แบบนี้นะฮะ ตามในเรื่องแล้วเนี่ยตรงส่วนนี้ก็สามารถถอดออกมาเป็นอาวุธได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งตัว เอส เอ็ม พี นี่ก็สามารถถอดตรงส่วนนี้ออกมาให้ถือได้เหมือนกันนะฮะ แล้วนี่ผมก็เปลี่ยนเป็นกาโอฮันเตอร์จัสติสแล้วนะครับ ก็คือเป็นคนดีแล้วนะฮะ เปิดหน้ามาแบบนี้ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าสามารถสลับ part แขนเอา Power Animal ตัวอื่นมาเปลี่ยนได้นะครับ เหมือนกับในหนังเลยนะฮะเสื้อนี้ผมก็เอากาโอแบร์กับกาโอพอลเลอร์มาเปลี่ยนนะฮะ ก็จะสามารถทำท่าโจมตีเหมือนกับในหนังได้แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SMP GaoHunter ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะประทับใจเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะ ทั้งเรื่องของการลงสีนะครับ แล้วก็การแยกสี part แต่ละชิ้นมาเนี่ยเขาทำมาดีมากเลยนะครับ มีสติกเกอร์แค่ไม่กี่จุดเองนะฮะนับได้เลยนะฮะ แล้วก็จุดขยับเองนะครับ จุดที่ผมประทับใจที่สุดเลยนะฮะก็จะเป็นตรงส่วนหัวเข่านะครับที่สามารถพับตรงฝาด้านหลังไปแล้วก็งอได้ถึงขนาดนั้นนะฮะทำออกมาดีมากเลยนะครับ แล้วไหนจะเรื่องของหัวจระเข้ที่หน้าอกนะครับที่สามารถกางออกมาได้เหมือนกันในหนังนะครับ ซึ่งจุดนี้มันเป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาฮันเตอร์นะครับ ถ้าทำไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ ซึ่ง SMP ตัวนี้เขาก็ทำมาให้สามารถทำได้เหมือนในหนังเลยนะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ คะแนนค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถือว่า Bandai ยังคงมาตรฐานในไลน์ SMP ไว้ได้ดีนะครับ เพราะที่ผ่านมาทั้งกาโอคิงกาโอมัสเซิลก็ได้คะแนนไปประมาณนี้หมดเลยนะฮะ ตรงจุดที่ผมขอหักคะแนนไปนิดนึงก็คือตรงช่วงเอวนะครับ ที่เขาไม่ได้ทำให้สามารถมันก้มหรือว่าเงยได้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ อย่างเดียวนะครับ ตรงนั้นก็น่าเสียดายนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับกิมมิคอื่นๆที่ให้มาแล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนๆของซีรีส์กาโอเรนเจอร์นะครับ หรือว่าเก็บกาโอคิงกับกาโอมัสเซิลไปแล้วนะครับกาโอฮันเตอร์ตัวนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเด็ดมากเลยนะฮะควรมีในคอลเลกชันมากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนๆกาโอเรนเจอร์เนี่ยผมว่าหลายๆคนต้องชอบกาโอฮันเตอร์แน่นอนนะครับ เพราะในหนังเนี่ยมันเท่มากสำหรับรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว SMP GaoHunter ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์กาโอเรนเจอร์หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ